ยาลด แอล ดี แอล เนี่ยหลักๆเรามีอยู่สี่ตัวนะครับยาลดคอเลสเตอรอลตัวที่สองก็คือยาลดการดูดซึมของคอเลสเตอรอลยาตัวนี้จะไปออกฤทธิ์ขัดขวางการดูดซึมคอเลสเตอรอลที่ลำไส้เล็กของเรานะครับยาในกลุ่มนี้มีอยู่ตัวเดียวครับที่ชื่อ Ezetimibe ข้อเด่นของยาลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลก็คือผลข้างเคียงมันต่ำมากครับผลข้างเคียงอาจจะมีแค่ท้องอืดๆหรือปวดเมื่อยตามตัวเล็กน้อยเองข้อเด่นอีกอันนึงก็คือมันมีปฏิกิริยากับยาอื่นๆน้อยมากนะครับกินแล้วค่อนข้างปลอดภัยแต่มันก็จะมีข้อด้อยครับข้อด้อยมันคือมันลด แอล ดี แอล ได้น้อยนะครับมันจะลดได้แค่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองข้อบ่งชี้ในการใช้ยากลุ่มนี้นะครับยาลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลเนี่ยก็คืออันแรกครับเมื่อเราใช้ยากลุ่ม statin แล้วเราไม่สามารถถึงเป้าหมายของ แอล ดี แอล ที่เราต้องการเราก็จะให้ยา Ezetimibe ใส่เข้าไปด้วยข้อบ่งชี้อันที่สองครับก็คือใช้ในกรณีที่เราไม่สามารถกินยากลุ่ม statin ได้นะอาจจะมีผลข้างเคียงทำให้เรากิน statin ไม่ได้แต่อย่างที่บอกครับยากลุ่ม Ezetimibe หรือลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลเนี่ยมันลด แอล ดี แอล ได้น้อยยากครับที่เราจะกินยา Ezetimibe ตัวเดียวแล้วเราจะได้เป้าหมายของ แอล ดี แอล ที่เราต้องการ